สวัสดีครับ วันนี้พบเกม One Piece Treasure Cruise ครับ Mr.K ก็วันนี้ครับข่าวสารของกาชาอนาคตนะครับ กาชานี้จะมาของจริงนะครับในวันที่ 1 มีนาคมเวลา 10 โมงเช้านะ ถ้าคุณเข้าเกมมาตอนนี้กาชานี้ยังไม่มานะครับ มันคือกาชาของในโหมด PVP กาชาใหม่เนาะ แล้วก็มี 6 ดาวใหม่ครับก็คือเป็น S-Hawk นะครับ นี่เป็นครั้งแรกเลยของเกมแบบแท้นะของลุงบันไดเนี่ยที่มี S-Hawk เข้ามานะครับ ซึ่งตอนแรกเนี่ยผมคิดว่ามันคือ 5 ดาว เพราะเห็นแค่หน้าตาแล้วก็ skill ของในโหมด PVP นิดๆนึงก็เลยคิดว่า 5 ดาว แต่จริงๆคือ 6 ดาวนะครับ S-Hawk คือ 6 ดาว แล้วก็ต้องบอกก่อนนะครับว่า S-Hawk กับมี Hawk เนี่ยมันคือคนละตัวกัน เพราะงั้นสามารถใส่ทีมได้พร้อมกันนะ มันนับเป็นคนละตัวนะครับของจริงก็คนละตัวเนาะก็เป็นเรียกว่าเป็น อาวุธมนุษย์รูปแบบเด็กของที่ใช้ยีนหรือเซลล์ของมีฮอคเอามาทำเนาะก็เป็น S-Hawk ออกมานะครับ กาชาของในโหมด PVP กาชาสีแดงแล้วก็สีม่วงนะครับ เข้ามาขายของกันสักครู่นะครับ ก็วันนี้ครับผมจะมาแนะนำครับร้านขาย ID ดองเพชรเนาะร้านของซอมบี้ลัสนะครับ ก็เป็นร้านขาย ID ดองเพชรที่ราคาไม่แพงนะครับ แถมมีหลายเกมมากๆครับ สินค้าเยอะมากๆเลยนะ ก็มีทั้งเกมของ One Piece Bounty Rush นะครับ One Piece Treasure Cruise ก็มีนะ Beat Brave Soul นะครับDragon Ball Legend แล้วก็มีเกม Black Clover นะครับ ส่วนไอ้เจ้าเกมของOne Piece Treasure Cruise เนี่ยอยู่ด้านล่างครับต้องกดคำว่าดูทั้งหมดนะ นี่ครับ One Piece Treasure Cruise ครับก็มีขายเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งก็จะมี ID แบบว่า วัดดวงราคา 10 บาทด้วยนะครับ คือคุณแค่จ่าย 10 บาท แล้วก็วัดดวงสุ่ม ID ก็มีด้วยเหมือนกันนะเผื่อคุณดวงดีนะครับเห็นไหม10 บาทมีสิทธิ์นะ แต่ก็มีเกลือเหมือนกันนะครับถ้าคุณคิดว่าคุณดวงดี ลองดูก็ได้ 10 บาทอาจจะได้ ID ดองเพชรเยอะๆมานะครับ ราคาก็มีทั้ง 300 700 ก็มีเหมือนกันเนาะก็แล้วแต่ว่าคุณจะเลือกครับ ก็มีขายหลายเกมนะ ร้านของ Zombie Rush นะครับ ลิงก์ของร้านอยู่ใต้คลิปหรือ search หาใน Google ขึ้นด้วยเหมือนกันครับ Zombie Rush ครับ เรามาดูสกิลกันเลยครับ ก็ S-Hawk นะครับ ก็เป็นตัวละครใหม่เนาะแล้วก็ไม่มีเสียงนะครับ เพราะในอนิเมะหรือในมังงะตัวนี้มันไม่พูดใช่ไหมล่ะ ก็เลยไร้เสียงนะครับ ก็เสียดายอ่ะมันไม่มีเสียงเนาะ เลยทำให้ตอนแรกคิดว่ามันคือ 5 ดาว <laughs> มันคือ 6 ดาวนะครับ แต่แค่ไร้เสียงนะ กัปตันของในโหมดธรรมดาก็คือS-Hawk คือเป็นตัวละครสีม่วงสายดาบหน้ากากนะครับ ไม่มีซูเปอร์หรือพวกทีมหรือ Final Tap ไม่มีนะครับ กัปตันก็คือไม้ตายทั้งหมดนะครับไวขึ้น1 turn สายของดาบหน้ากากนะครับโจมตีขึ้นอยู่กับการกดก่อนหน้านี้อย่างเช่นว่ากด Good โจมตีอยู่ที่ 4.75 เท่า กด Perfect โจมตีอยู่ที่ 5.5 เท่า ก็ต้องพยายามกด Perfect เนาะเพื่อ damage สูงสุดของ S-Hawk และก็ทีมนะครับ แล้วก็ทำให้แก้วตรงสีของสายดาบสายหน้ากากออกบ่อยขึ้นตัวเองสามารถล้างช็อต ปิดไม้ตายออก 99 turn ได้ ซึ่งล้างแค่ตัวเองคนเดียวนะครับช็อตปิดไม้ตาย 99 turn ออกไปได้ ส่วนไม้ตายก็คือจะล้างช็อตปิดไม้ตายทั้งหมดได้ 6 turn แจ่มมาก 2 อย่าง 6 turn แล้วก็จะทำ damage ศัตรูทั้งหมด ซึ่ง damage นั้นจะเป็นการเอา damage รวมของการโจมตีปกติของ turn ก่อนหน้านี้ เอามาครึ่งหนึ่ง มาเป็น damage ของ S-Hawk ใส่ศัตรูไปทั้งหมดนะครับ ก็อย่างเช่นว่าสมมุติ turn ก่อนหน้านี้คุณทำ damage ได้อยู่ที่ 1 ล้าน damage ของ S-Hawk ก็อยู่ที่ 500,000เนาะคือครึ่งหนึ่งของ damage รวมคือ 1 ล้านคือ 500,000เนาะประมาณนี้ ซึ่ง damage ของสกิล S-Hawk นั้นสูงสุดที่ทำได้อยู่ที่ 999 ล้านนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะเป็นการเอา damage ครึ่งหนึ่งมาเป็น damage ของตัวเอง มันคล้ายกับมีฮอคสีม่วง 6 ดาว 6 ดาวบวกเลยนะ คล้ายกันเลย อันนั้นมันรู้สึกมันจะแค่ 40% มั้ง อันนี้คือ 50% คือครึ่งหนึ่งเนาะก็แรงกว่า 6 ดาวเก่านะครับ แล้วก็จะมีการ buff เพิ่มค่า chain แบตกดให้กับสายของดาบหน้ากาก กด Good เพิ่มอยู่ที่ 0.2 เท่า กด Great เพิ่ม 0.4 เท่า กด Perfect เพิ่ม 0.6 เท่า buff ให้ 1 turn แล้วก็จะมีการเพิ่มความแรงของ Final Tap สายของดาบแล้วก็หน้ากากให้ 30% สูงสุดอยู่ที่ 200% นะครับ buff เพิ่มความแรงของ Final Tap ให้ 30% นะ แล้วก็ถ้าหากมีฮอกหรือ Mister One ในทีมก็สามารถ buff เพิ่มความแรง cri เพิ่มขึ้น 50% และเพิ่มอัตรา cri ให้เป็น 100% ให้กับตัวละครที่มีสกิล RB หลัก cri buff cri buff เพิ่มความแรง cri ซึ่งจะส่งผลต่อเมื่อตัวละครนั้นๆมี RB อันนี้ อันนี้อาบิคริอันนี้ ซึ่งปกตินั้นอาบิครินั้นก็จะมี damage อยู่ที่แค่ประมาณ 10% จะเพิ่มความแรงของ 10% นี้ให้กลายเป็น 50% นะครับคือแรงขึ้นค่อนข้างจะเยอะนะ แล้วก็ทำให้อัตราการติดคริเนี่ย เป็น 100% นะก็ถือว่าโอเคดีแต่จะส่งผลต่อตัวละครที่มีแค่ skill อาบิอันนี้เท่านั้นนะครับเป็นการเพิ่มความแรงครินะ ก็นี่เป็นตัวละครที่2และที่มีการเพิ่มคริถามว่าคริมันแรงขึ้นมากไหม ผมก็ไม่รู้ <laughs> ผมไม่รู้นะแล้วก็ไม่เห็นมีใครพูดถึงหรือเอามาลองเล่นเลยนะไอ้พวกคริเนี่ยตัวก่อนหน้านี้ก็คือจะเป็นเจ้าสองตะลุงฟูจิแล้วก็คิสรุคู่อ่ะ อันนั้นก็คริ ก็ยังไม่เห็นมีใครพูดถึงเลยนะผมคิดว่ามันน่าจะไม่แรงมากหรอกพวกคริเนี่ย แล้วก็ skill support ไม่มีอะไรนะครับ sup ให้กับสายดาบนะเพิ่มค่าพลังเพิ่มขึ้น 9% นะ แต่จุดเด่นของ S-Hawk ก็คือในโหมดของ PVP เนาะ ในเกมประมาณนี้ครับเป็นไอเด็กเวนที่ฆ่ายากชะมัดเลยในมังงะ <laughs> คือทั้งลูฟี่ทั้งโซโลลุมตีกว่าจะชนะได้โอ้โห แม่งยังอึดเลยครับ skill ติดตัวนะครับก็คือจะเป็นสายของสีม่วงเพิ่มเลือด ดาบเพิ่มป้องกันเพิ่มความเร็ว ถ้าหากเลือดเหลือ 50% ลงไปจะมีการเพิ่มโจมตีให้กับทีมทั้งหมดอีกชั้นหนึ่งนะครับ ก็เป็นทีมม่วงและก็ดาบแต่ผมมองว่ามันใส่ทีมดาบล้วนๆดีกว่าเพราะม่วงมันเพิ่มแค่เลือดไง ม่วงเพิ่มแค่เลือดแต่ดาบเนี่ยเพิ่มทั้งป้องกันแล้วก็ความเร็วเพิ่ม2อย่างม่วงเพิ่ม1อย่างเนาะ ถ้าหากต้องการจะจัดทีมให้เป็นม่วงและก็ดาบผมคิดว่าม่วงดาบนะปัจจุบันตอนนี้ มันยังไม่มีตัวละครเก่งๆมามาก ดูนะครับ เป็นม่วงนะแล้วก็เป็นดาบม่วงดาบนะตอนนี้มีประมาณนี้ ซึ่งมันไม่ได้เยอะเลยนะ <laughs> ผม หมดใช่ไหมหมดแล้วเนี่ย มันไม่ได้เป็นเยอะนะที่มันดูหลักๆก็คือจะเป็น เจ้ามิงโก้นี่เป็นสายถึกนะครับสายถึกของทีมดาบ ซึ่งตอนนี้เราก็มาใช้เป็น ไอ้เจ้าแชงกลุ่ม6ดาวบวกดูดีกว่าแต่ถามว่ามิงโก้ใช้ได้ไหมก็ใช้ได้แหละเป็นดาบม่วงนะครับหรือจะเป็น โซโล่6ดาวบวก ซึ่งไม่เคยเห็นใครใช้นะในทีมดาบเนี่ยแล้วก็เป็นมีฮอค นี่ก็ดาบม่วงเหมือนกันซึ่งเหมือนบอกที่บอกไปตอนคลิปว่า มีฮอคกับเอสฮอคมันคือคนละตัวกันเพราะงั้นสามารถใส่มีฮอคแล้วก็เอสฮอคได้พร้อมกันนะครับแต่มันก็ไม่ใช่ตัวละครที่ ดูโดดเด่นของทีมดาบเนาะดาบม่วงก็เลยมีประมาณนี้เป็นโซโลเป็นมีฮอกเป็นมิงโก้ประมาณนี้ที่พอจะเป็นดาบม่วงได้ก็เลยคิดว่า ดาบม่วงน่าจะจัดยากเพราะงั้นเรามาเน้นเป็นดาบล้วนๆดีกว่าเป็นดาบผสมเป็นโรเจอร์คู่ ไอเจ้าใครวะหนวดขาวใช่ไหมร่างเก่าโรเจอร์คู่หนวดขาวเป็นพวก เคียมอนเป็นโอเด้งเป็นคิซารุอะไรอย่างนี้ดีกว่าและใส่เป็นไอ้เจ้า S-Hawk เสริมไปเนาะ น่าจะจัดทีมง่ายกว่าและดูดีกว่าเป็นทีมดาบม่วงล้วนๆเพราะดาบม่วงล้วนๆเนี่ย มันยังดูไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ยังไม่มีตัวละครที่ดูเก่งๆมา อนาคตอาจจะมีมาก็ได้แต่ตอนนี้มันยังดูธรรมดาอยู่นะครับ ส่วนไม้ตาย ของ S-Hawk เนี่ยนับว่าโหดมากๆ skill ก็คือ ศัตรู3ตัวที่มีเลือดสูงสุดจะทำ damage แบบทะลุเกราะป้องกันใส่ไป 2.5 เท่า อันเนี้ยโหดมากเพราะมันคือ damage แบบทะลุป้องกัน ไม่ว่าศัตรูจะ buff เกราะหนาเท่าไหร่ก็ตาม buff เกราะไป 40-50 ก็ตาม มันไร้ผลเลยเพราะนี่เป็น damage แบบทะลุเกราะป้องกันไปเลยมันโหดมากๆแถมโดนทั้ง3ตัวเนี่ย แล้วก็จะมีการฮิวเลือดตัวเองนะครับอยู่ที่615วิ buff ป้องกันตัวเองอยู่ที่15วิเหมือนกันเนาะ ทำ damage ได้ buff ตัวเองได้ด้วยตัวเองก็จะตายยากขึ้นนะครับ คือ damage อย่างเงี้ยผมนึกถึงไอเนี่ยไอเจ้า คิงแดงของ PVP 5 ดาวแล้วก็ไอนกเวนเปรูเขียวอ่ะไอ้นั่นก็ทะลุเกราะใช่ไหมซึ่งมันโหดมากๆเลยนะพวก damage แบบทะลุเกราะเนี่ยถือว่าเป็น damage ที่ดีแล้วก็โหดมากๆเลยเหมือนลูฟี่แดงฉลองอ่ะไอ้นั่นก็ตุ้มเดียวหายหมดเลยเหมือนกันก็เป็นตัวละครที่ผมคิดว่า ทีมดาบจะเป็นตัวละครที่ทำให้มี damage แรงขึ้นฆ่าได้ไวขึ้นเนาะแล้วก็ถึกด้วยนะ เป็นสาย damage ผสมป้องกันเพราะติดตัวเขามีการเพิ่มความเร็วเพิ่มป้องกันไง ส่วนไม้ตายก็มีการ buff ป้องกันด้วยอีกชั้นหนึ่งฮิวเลือดด้วยแล้วมี damage เนาะเป็นกึ่งโจมตีบวกป้องกันของทีมดาบยุคใหม่นะครับ ตัวเองสามารถกันโซ่ได้ 100% ถึกต่อสีเหลือง 30% แล้วก็ โจมตีสีเหลืองแรงขึ้นอีก 30% นะเอาไว้ฆ่าสีเหลืองได้ดีมากๆแล้วก็ตอนนี้ พวกตัวละครของในโหมด PVP 6 ดาวเนี่ยมันจะลดค่าคอร์สลงมาเหลือ 20 ไงทำให้การจัดทีมของ S-Hawk ลงทีมของดาบเนี่ย จัดได้ง่ายมากๆ เพราะค่าคอร์สเหลือแค่ 20 เนาะ คุณใส่ 6 ดาวไปแค่4 ตัว 5 ตัว ก็สามารถใส่ S-Hawk เพิ่มไปได้เหมือนกัน เพราะค่าคอร์สอยู่ที่แค่ 20 โอ้โห แม่ง จะมากๆเลยนะ ตอนเนี้ย S-Hawk ถือเป็นตัวละครดาบใหม่ที่ทำให้ทีมดาบเนี่ยเก่งขึ้น แรงขึ้น ดูน่ากลัวขึ้นแน่นอนนะครับ ประมาณนะครับกาชาใหม่ของในโหมด PvP เนาะ S-Hawk มาวันที่ 1 นี้นะ กดไลค์กดแชร์กดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับอย่างเงี้ยสวัสดีครับ